หมายความว่าระบอบการปกครองแบบธนาธิปไตยของประเทศไทย มันทำให้ประเทศของเรานี่ล้าหลังเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเพราะเราอยู่หลังสุด Moody's มาบอกว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยในปีนี้ 68 เราจะมี การเติบโตทางเศรษฐกิจเพียงแค่ 1.8 ในปลายปีนะครับ และ พม่า จะมีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ 1.9 หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าระบอบการปกครองแบบธนาธิปไตยของประเทศไทย มันทำให้ประเทศของเรานี่ล้าหลัง เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเพราะเราอยู่หลังสุด เราต่ำกว่าพม่าเราต่ำกว่าลาวเราต่ำกว่ากัมพูชา ทั้งที่ระบบเศรษฐกิจของเรานี่อุ้มพม่า อุ้มลาวอุ้มกัมพูชา และอุ้มไปถึง เวียดนาม ที่ผมเคยย้ำเนี่ย เงินบาทของเราใช้ที่ไหนก็ได้ เงินบาทของประเทศไทยมีค่าเท่ากับเงินดอลลาร์ เท่ากับเงินหยวน ในอาเซียน ไม่ว่าจะเป็น1พม่า 2ลาว 3กัมพูชา 4เวียดนาม 5มาเลเซียทางตอนเหนือของมาเลเซีย รับเงินบาท ผมยืนยันอีกครั้ง น้องผมไปเที่ยว ที่ซาปาเนี่ย รุ่นน้องนะครับ เวียดนาม ไปซื้อกาแฟ บอกว่าไม่มีเงินดอง จ่ายเป็นเงินบาทได้ไหมเขาบอกได้ จ่าย20 บาท ใบสีเขียวเขาก็ยินดียอมรับตั้งแต่ใบ20ใบ50แบงค์20แบงค์50 บาทแบงค์100 บาทแบงค์500รับหมดครับ ท่านทั้งหลายเรานี่เข้มแข็งทางเศรษฐกิจมากนะ แต่กลายเป็นว่าเพราะระบอบการปกครองแบบธนาธิปไตยของเราเนี่ย มันทำให้ประเทศเราล้าหลัง ที่สุดในอาเซียน มาดูเรื่องภาษา ภาษาไทยที่เราพูดอยู่ มีคนในอาเซียน พูดได้มาก ถ้าไปนับภาษาถิ่นของอินโดนีเซีย ภาษาไทย ต่างชาติใช้มากที่สุด รองจากภาษาอังกฤษ ภาษาไทยนะครับ คนพม่าพูดภาษาไทยได้ ลาวเนี่ยไม่ต้องห่วง ได้ เวียดนามไม่ต้องห่วงเลยนี่เรียนภาษาไทยกัน กัมพูชา มากกว่าครึ่งประเทศมากกว่า7 ล้านคนน่ะ พูดภาษาไทยได้ ไอ้เขียนเนี่ยอาจจะเขียนไม่ได้แต่สนทนาได้ พูดจาได้ เอาให้อ่านอ่านอาจจะไม่ออกแต่พูดออกพูดได้ สื่อสารได้เข้าใจเป็นภาษาไทย นี่เรามี สิ่งที่มันเข้มแข็งอย่างยิ่งอยู่สองอย่าง แต่ด้วย ระบอบการปกครองแบบธนาธิปไตยของเรา มันจึงทำให้เรานี่กลายเป็นประเทศที่ล้าหลังที่สุด ในอาเซียน ระบบโครงข่าย คมนาคมประเทศไทยเป็นลำดับหนึ่ง ไปเปรียบเทียบกับเวียดนามเนี่ยเราดีที่สุด ไปเปรียบเทียบกับกัมพูชาเนี่ยเราดีที่สุดเปรียบเทียบกับลาวเปรียบเทียบกับเมียนมาเปรียบเทียบกับมาเลที่พูดนี่หมายถึงว่าไปเห็นกับตา ไปดูมาแล้ว ถึงยืนยันไม่ต้องไปจำขี้ปาก ใครมาพูดเห็นมาแล้ว ระบบถนนระบบ โครงข่ายด้านการคมนาคมของไทยเยี่ยมที่สุดแต่เพราะเรามีระบบการปกครองแบบธนาธิปไตย ทำให้ประเทศของเรานี่ล้าหลังที่สุด ล้าหลังมากนะครับตอนนี้ ผมก็ไม่ต้องไป บูลลี่หรอกว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเราก็พูดภาษาไทยนี่แหละครับเพราะเราจะทำให้ภาษาไทยนี่กลายเป็นภาษาหลัก ของภูมิภาคอินโดจีน ต้องแยกอย่างนี้นะครับ ภูมิภาคอินโดจีนประกอบด้วย1เวียดนามประชากรประมาณ90ล้าน มาลาวประมาณ7ล้าน กัมพูชาประมาณ11ล้านเศษ ลาว กัมพูชา เวียดนาม110ล้านคน มาเลเซียประมาณ28ล้าน140ล้าน รวมเมียนมากับไทยเมียนมาประมาณ55ของเรา65อีก100 240ล้านคน ตัดประเทศที่เป็นหมู่เกาะออกไปไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ภาษาตากาล็อกคนเกือบ100 ล้านแล้วเพราะปกครองด้วย ศาสนานิกายโรมันแคทอลิกเขาห้ามทำแท้งคนก็เกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ มาเลเซียก็มุสลิม ก็ไม่จำกัดในการผลิตประชากร ตัดออกไปตัดมาเลเซีย ในส่วนของบอร์เนียวออกไปตัดบรูไนออกไปตัดฟิลิปปินส์ออกไปตัดอินโดนีเซียออกไปตัดติมอร์เลสเตออกไป พม่าไทย มาเลเซีย กัมพูชาลาวเวียดนาม240 ล้านนะ เงินบาทเข้มแข็งกว่าเงินริงกิต ภาษาไทยเข้มแข็งกว่าทุกภาษา นี่เรามีสองอย่างที่สำคัญที่สุด ที่อังกฤษอเมริกาเป็นเจ้าโลกได้ เขาก็มีสองอย่างนี้แหละครับสหรัฐอเมริกาก็มีเงินดอลลาร์ ได้รับการยอมรับ แล้วก็ภาษาก็คือภาษาอังกฤษซึ่งเอามาจาก ประเทศอาณานิคมอเมริกันก็ใช้ภาษาอังกฤษ เขามีสองอย่าง เราก็มีเหมือนกันในภูมิภาค อินโดจีน แผ่นดินแหลมทองพม่าไทยมาเลเซียกัมพูชาเวียดนามลาว240 ล้านคนเราเข้มแข็งที่สุดแต่กลายเป็นว่าระบอบการปกครองแบบธนาธิปไตยของเรานี่ทำให้เราล้าหลังต่ำที่สุดในอาเซียน นายกรัฐมนตรี ปัจจุบันก็ยิ่งโอ้เหลาเหย่อันนี้ผมอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟังเพื่อจะได้ประกอบว่า ทำไมเหตุใดเราจึงตกต่ำที่สุดในอาเซียนเพราะระบอบการปกครองของเราไม่ใช่ประชาธิปไตย เราไม่ใช่ระบบเลือกตั้ง แต่เราเป็นระบบซื้อตั้ง ซื้อมากที่สุดก็ได้รับการแต่งตั้ง ซื้อมากที่สุดก็ได้เป็นผู้มีอำนาจ ธนบัตรปัจจโยนี่แหละมันจึงทำให้ประเทศนี้ตกต่ำแล้วผมจึงไม่สรรเสริญในพวกนักการเมืองที่ซื้อเสียงนะผมไม่สนใจ มันจะมาคุยโวโอ้อวดผมก็ไม่สน เพราะว่าการซื้อเสียงเป็นต้นเหตุ แห่งความเลวร้าย ในระบบการเมืองทั้งปวง เอาละครับท่านที่เคารพครับวันที่1 พฤษภา ก็เป็นวัน แรงงานสากล และเป็นวันที่เลยเส้นตายที่รัฐบาลแพทองธารไม่ปกป้องแผ่นดินไทยบริเวณภาคเหนือเลยเส้นตายมาแล้ว133 วัน ผมก็จะพูดทุกวัน เพื่อที่จะให้ รัฐบาลแพทองธารได้มีสำนึก เพราะทหารเขาต้องการปกป้อง กองทัพภาค 3กองกำลังนเรศวรเขาต้องการจะผลักดันว้าแดงออกไปแต่ที่เขาทำไม่ได้เพราะรัฐบาลที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธาร รัฐมนตรีกลาโหมชื่อภูมิธรรมไม่ อนุญาตให้เขาทำเอาแบบตรงไปตรงมาอย่างนี้ผมถามว่าทำไมไม่ไปผลักดันก็บอก รัฐบาลสั่งให้อยู่นิ่งๆ รัฐบาลแบบนี้มันจะมีประโยชน์อะไรครับ สั่งให้อยู่นิ่งๆ ยอมให้กองกำลังติดอาวุธของชาติอื่นยึดแผ่นดินของชาติตัวเอง นี่มันมีจิตสำนึกในการปกป้องแผ่นดินไหม อายทหาร ที่ไล่ทหารกัมพูชาออกไป บริเวณปราสาทตาเมือนธมเห็นไหมอายเขาไหมนายกรัฐมนตรี ทหารกัมพูชามาโวยวาย ทหารไทยไล่ออกไปเลยนี่อายเขาไหม เพราะว่าข้อตกลงหลังจากเกิดสงครามนี่เขาบอกว่าห้ามกองกำลัง ในรูปแบบทหารนี่ติดอาวุธเข้าไปในพื้นที่เราก็ต้องใช้ทหารพรานบ้าง ใช้ตำรวจตระเวนชายแดนบ้าง แต่ทหารที่ยืนอยู่นั่นน่ะเขาไม่ให้พกอาวุธ มันจึงได้มีการเฉพาะผลักอกกันเฉยๆเอาละครับก็ว่ากันไป เรื่องของการไม่ทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินเนี่ย ก็คือรัฐบาลนี้ล่ะ รัฐบาลแพทองธาร